ผมเชื่อนะครับว่าพระเอกท่านเนี่ยคงเป็นขวัญใจสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนั่นก็คือคริสเตียนเบลนะครับถ้าพูดถึงเรื่องหุ่นของพี่คริสเราเนี่ย ที่ต้องลดน้ำหนักจนเหลือแต่ซี่โครงแล้วก็ต้องเพิ่มกล้ามมาเป็นแบทแมนแล้วก็ยังต้องลดไปเป็นทหารหนีตายอีกยังไม่พอนะครับยังต้องโทรมไปเป็นขี้ยาอีกแล้วยังต้องฟิตขึ้นมาเป็นแบทแมนภาค 2 ต่อยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะที่ต้องลดเพิ่มเป็นลูกโป่งเลยทีเดียวทุ่มเทจนอยากจะถวายพานให้พี่แกเลย จริงๆนะครับมีนักแสดงฮอลลีวูดอีกหลายๆคนนะที่ทุ่มเทฟิตกล้ามและเพิ่มน้ำหนักแบบสั่งได้เพื่อให้อินและเหมาะสมกับคาแรคเตอร์มากที่สุดจะมีใครบ้างนะครับต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแค่ไหนเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปต่อไปเนาะ ดาราที่ลดเพิ่มน้ำหนักเพื่อการแสดง 50 Cent แรปเปอร์ชื่อดังที่ไม่ได้มีแค่การร้องเพลงเรื่องการแสดงก็ยอดเยี่ยมกระเทียมดองไม่แพ้กันเพราะในหนังเรื่อง All Things Fall Apart ที่ 50 Cent เป็นนักแสดงนำและต้องควบคุมตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างเรื่องนี้เขาเล่นเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง 50 Cent ก็ต้องลงทุนลดน้ำหนักมากกว่า 25 โลภายในเวลาเพียง 2 เดือนเพื่อให้สมกับเป็นผู้ป่วยอาการโคม่าและได้ยินมาว่าหลังจากถ่ายเสร็จแรปเปอร์หนุ่มก็พุ่งไปกินสเต็กอย่างด่วนเลยหลังจากที่ต้องอดอยากปากแห้งมานานน่าสงสารจริงๆเพราะว่าลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าทอมครูซนักแสดงรุ่นเก่าวัย 62 ปีมักจะปฏิเสธการใช้สตันท์แมนและชอบแสดงฉากผาดโผนเองเสมอในหนังหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังชุด Mission Impossible หรือแม้กระทั่ง The Mummy หรือเช่นเดียวกับหนัง American Made นะครับที่ทอมครูซเนี่ยรับบทเป็นแบร์รี่ซิลต้องลงจอดเครื่องบินผ่านถนนและสนามหน้าบ้านในแอตแลนตาด้วยตัวของเขามีเพียงตัวเขานะครับและตากล้องที่อยู่บนเครื่องบินเท่านั้น สำหรับหนังแนวนี้ตัวละครแบบนี้เราอยากจะถ่ายด้วยฉากที่ทำขึ้นจริงผมอยากจะใส่จิตวิญญาณด้วยความเป็นแบร์รี่ซิลเข้าไป และสิ่งที่โลกนี้เป็นทอมครูซกล่าวนะครับในคลิปสัมภาษณ์ ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเฉินหลงเป็นตำนานหนังบู๊ตัวจริง ด้วยระยะเวลาการทำงานกว่า 50 ปีในอุตสาหกรรมหนังและภาพยนตร์กว่า 100 เรื่อง เฉินหลงเคยเกือบตายในขณะถ่ายทำภาพยนตร์ ในขณะที่ถ่ายทำเรื่อง Armor of God มีฉากหนึ่งนะครับที่เฉินหลงต้องกระโดดมาจากตึกแล้วมาเกาะต้นไม้ ซึ่งในการถ่ายทำครั้งแรกเขารู้สึกไม่ค่อยพอใจจึงขอถ่ายทำใหม่ แต่การถ่ายทำครั้งที่2กับโชคร้ายต้นไม้ที่เฉินหลงเกาะนั้นหักทำให้เขาตกลงมาและกะโหลกศีรษะร้าว ถึงขั้นต้องผ่าตัดกันอย่างเร่งด่วนทว่าหูของเขาก็ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับพอสมควรทำให้ประสิทธิภาพในการได้ยินของเขาเนี่ยลดลง ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูหนังเรื่อง Suicide Squad แล้วก็ต้องติดใจในความเพี้ยนความหลอนและความหล่อเหลือร้ายของนายโจ๊กเกอร์ ที่ได้รับบทจากพระเอกจาเรตเลโตแต่ทว่ากว่าจะถ่ายทอดออกมาได้ดีขนาดนี้จาเรตก็ต้องทุ่มเทศึกษา character นี้หนักมาก ทั้งไปอยู่ในโรงพยาบาลบ้า ฟังบทสวด อ่านวรรณกรรมเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ตอนถ่ายทำก็อินอยู่กับ character ต้องอยู่เงียบๆคนเดียวไม่พูดไม่คุยกับใคร ขอนอนในคุกก็มี งานจ้างคนมาเป็นลูกสมุนส่วนตัวก็มา พีคสุดคือการส่งของขวัญประหลาดๆไปให้นักแสดงคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกกระสุนปืน ซากหนู นิตยสารเพย์บอย แล้วที่ทำแบบนี้ไม่ใช่นิสัยของจาเรตนะ แต่มันเป็นความต้องการของโจ๊กเกอร์ล้วนๆ ยังดีที่พองานจบแล้วจาเรโต้ไม่ถลำลึกลงไปไกล ยังสามารถถอดจิตของตัวเองออกมาจากบทของโจ๊กเกอร์ได้
ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเพื่อนๆได้เป็นคอหนังของภาพยนตร์ Transformer เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักพระเอกคนนี้นั่นก็คือไชอา เลอบัฟพระเอกคนนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความติดแตกอยู่แล้ว ยิ่งในการแสดงที่ทุ่มเทที่สุด อย่างฉาก sex scene นะครับ คุณพี่เขาก็เคยแสดงมาแล้ว เล่นจริงเล่นจังไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ที่สุด เพราะในหนังสงครามอย่างเรื่อง Fury เนี่ย ไชอาเนี่ยต้องรับบทเป็นทหาร ที่ต้องออกไปเป็นแนวหน้าที่ขี่รถถังอยู่ท่ามกลางสนามรบนะครับ เพื่อจิตวิญญาณของนักรบที่แท้ true นะ พี่เขาอ่ะไม่อาบน้ำเป็นอาทิตย์ไม่พูดจากับใคร เอามีดกรีดแก้มตัวเองด้วยทำให้เป็นแผล แถมยังถอนฟันตัวเองออก โอ้โห สุดยอดเลยพี่เขา เข้าถึงจิตวิญญาณมากๆ ถึงขั้นแบทพีทพูดเลยนะครับว่า ให้ไปอาบน้ำ
คีอานูรีฟพลิกชีวิตอีกครั้งในจอห์นวิก หลังจากหยุดแสดงช่วงหนึ่งคีอานูรีฟไปเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ Man of Tai Chi 2013 ก่อนจะหวนกลับมาลุยงานแสดงเต็มตัวด้วยการรับบทเป็นผู้ลอบสังหารในนามภาพยนตร์ชุดจอห์นวิกที่เริ่มต้นในปี 2014 และทำเรื่อยมาจนถึงจอห์นวิก Chapter 2 และจอห์นวิก Chapter 3 Parabellum เป็นภาพยนตร์แฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงทั้งในแง่ของรายได้และความนิยมรวมถึงได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากจากผู้ชมและนักวิจารณ์หนังทั่วโลกทำไมคีอานูรีฟถึงไม่เล่นโซเชียลมีเดีย คีอานูรีฟถือว่าเป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่ถึงแม้จะมีฐานะที่ร่ำรวย แต่ก็ยังติดดิน และบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลอยู่เสมอ รวมถึงเลี้ยงดูปูเสื่อทีมงานที่เขาร่วมทำงานด้วยอย่างดีมาตลอด คีอานูรีฟเคยให้สัมภาษณ์กับ Entertainment Tonight ว่าความเป็นส่วนตัวเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผม แล้วก็ใช่ผมไม่มีเรื่องอะไรที่อยากจะโพสต์ด้วย